ครับผม วันนี้พันน้ำพองมีอะไรให้ทำให้ปวดหัวอีกแล้วนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นมือใหม่นะครับ เห็นไหมครับนี่คืออะไรครับเหลือแต่โครงนะครับ โซนิกตัวเก่าตัวนี้ยี่สิบกว่าปีครับ รถของพันน้ำพองครับ ยี่ น่าจะยี่สิบสี่ปีได้แล้วนะครับ โซนิกนะครับดูสภาพโซนิกนะครับ แต่ก็ทนน่าดูเหมือนกันนะครับ ครับ พันน้ำพองเอาไปพ่วง ขายไส้กรอก ครับแต่ว่าโซนิกนี่เป็นรถที่สุดยอดของ การ ยันสตาร์ทนี่ ยาก ครับหนัก นะครับสุดยอดมากเลยขึ้นชื่อ แต่ก็แรงนะครับ หัวเขานี่ไปทั้งสองข้างแล้วก็เลยถอด ปลดระวางนะครับเปลี่ยนไอ้เป็นไอ้ ไอ้เจ้า G จี ดี แทนนี่ เอาตัวนี้แทน มาพ่วงข้างแทนนะครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้ปลดระวาง ก็เลยมาทำสีใหม่ นี่ทำสีใหม่ ตัวนี้นะครับเหลือแต่โครงพ่นแล้ว นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ผุหมดแล้วนะครับมันผุมันหลายปีแล้ว ก็เลยต้องมารื้อทำใหม่ รื้อออกมาเนี่ยครับเนี่ยตอนนี้พ่นพ่นสีแล้วนะ ไอ้สีที่พ่นนะ เอา พันน้ำพองนี่ใช้เป็น สีทนความร้อนนะครับ สีเงินแล้วก็สีดำ เป็นสีทนความร้อนเลยนะครับพ่น นะครับ ไอ้นี่ก็ขาดแล้ว ท่อไอเสียขาด มันไม่ใช่ขาดหรอกนะครับนี่พันน้ำพองตัดออกจะสั่งมาใหม่นี่มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นรู เนี่ยมันทะลุมันทะลุ คือมันบางแหละมันหลายปีแล้วเนี่ยมาพร้อมกับรถนะยี่สิบกว่าปี ก็เลยต้องสั่ง สั่งตัวใหม่มาเนี่ย นี่ตัวใหม่ สั่งคอมันนะ สั่งคอมันแล้วก็ต้องมาตัดเชื่อมต่อเอา นะครับเดี๋ยวไอ้ตอนเชื่อมต่อได้จะ ลงให้ดูอีกทีว่า ต่อมันต้องต่อในรถนะครับ มันถึงจะเข้ากันได้ นะครับ จะต่อยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ แต่ที่สำคัญสาระสำคัญก็คือ มือใหม่เนาะมือใหม่อย่างพันน้ำพองนี่ก็เป็นมือใหม่ ที่ที่เราจะถอดออกอย่างเงี้ยคือหนึ่งต้องต้องถ่ายรูปไว้ทุกช็อตเลย ช็อตช็อตไหนน็อตอยู่ตำแหน่งไหนอะไรอยู่ตรงไหนสายไฟอยู่ตรงไหนเราจะถอดยังไง แล้วก็ นี่หัวใจ คือน็อต น็อตจุดไหน ต้องเขียน ไว้ใส่ถุงแล้วก็เขียนไว้อย่างชุดนี้บอก น็อตชุดหม้อกรองนี่เราก็เขียนไว้ น็อตถังน้ำมันเนี่ยนะครับเขียนไว้เลยนะครับเอาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดของมัน ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เขียนไว้นี่ ลืมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รู้ไอ้น็อตตัวไหนเป็นตัวไหนสารพัดแหละนะครับนี่นี่คือสาระเลยในการถอดนะครับ มือมือมือใหม่นะแต่ถ้าช่างที่เขา ทำประจำเนี่ยเขาจำได้หมดแล้วน็อตอยู่จุดไหนอยู่ยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่เหมือนพันน้ำพองเนี่ย ต้องจดอย่างเดียวต้องถ่ายรูปทุกช็อตนะครับต้องถ่ายไว้คืออย่างน้อยๆก็อ่ะ เราก็ยังพอรู้ว่าอ่ะจุดไหนอยู่จุดไหนบ้างอย่างเงี้ยเนาะนี่คือสาระ ไอ อย่างอันนี้ก็จะเอามาพ่นแล้วครับเนี่ย ท่อนี่ล้างไอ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 ล้อเนี่ย ล้างแล้วแต่ยังไม่ได้นี่เอาทีละจุดไปก่อนนะครับ แล้วก็สั่งไอชุดสีกาบสีมาใหม่เพราะชุดสีเก่านี่เหลืออยู่แค่นี้นะ <laughs> ไอชุดมันแตกไปหมดแล้วนะครับมันกรอบนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะมาลงมือประกอบไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ก็หมด เยอะอยู่เด้อนะครับหมด ทั้งสั่งชุดสีมาชุดสีนี่ก็ สองพัน กว่าบาทนะ สองพัน กว่าบาททั้งชุดโซ่โซ่สเตอร์ทั้งท่อไอเสียอะไรนี่ก็ ก็หลายพันอยู่ แต่ก็ยังดีกว่าซื้อรถใหม่เนาะ เป็นรถเก่าที่ มันเป็นของเราแล้วก็เครื่องมันก็ยังดีๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องเอามาล้างพอล้างเสร็จแล้วก็พ่นสีทำทำใหม่ก็ได้เหมือนรถใหม่นั่นแหละนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใหม่ออกมายังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ครับเอานี่ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ นี่เริ่ม ประกอบเข้าเป็นรูปเป็นร่างแล้วใส่กล่องอากาศก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ ใส่ เริ่มใส่แล้ว เริ่มประกอบแล้วนะครับ โอ้ ไม่ใช่งานง่ายครับงานยาก <laughs> งานยากมาก นี่ขนาดไอ เขียน ไอ้น็อต ว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนแล้วนะครับนี่เขียนใส่ถุงไว้นะ แยกแล้วนะ ยังยากเลย กว่าจะหาเจอตัวนั้นตัวนี้ตัวโอ้โห ยากอยู่นะครับแต่ก็ กรอบมาได้จน เกือบใกล้จะ นี่แล้วนะครับ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ใส่โชคใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว เนาะ โอเคครับผม วันนี้ คง เกือบจะมืดแล้วนี่สี่โมงกว่าแล้ว นะครับลมฝนก็จะมาแล้ว บรรยากาศโอ้ นะครับ มือใหม่ครับมือใหม่ <laughs> นะท่านไหนที่ นะครับอยากจะเป็น ช่าง มือใหม่ก็ ต้องรอบคอบนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับ จดทุกอย่างถ่ายทุกอย่างนะครับ แม้แต่สายน้ำมันนะครับ ถอดออก อ่าอยู่ ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนหรือกลุ่มไหนจุดไหนนะครับ จำให้แม่นเลยนะครับถ่ายไว้นะครับไม่งั้นงงแน่ๆ นะครับน็อตเหลือแน่ๆขาดแน่ๆนะครับ นะถ้าเกิดสมมุติว่า คุณไม่จดไม่ ไอถ่ายรูปไว้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะมาแล้วฝนมาแล้ว ไอการ ต่อท่อนะครับการต่อท่อ ต้อง เราต้องเอา ชุดท่อเนี่ยมา ไอ ขัน น็อตเข้ากับหัวมันก่อน นะครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ มาหมุนน็อตใส่ตำแหน่งไว้เลย แล้วก็มาจับให้มันเข้ากัน จับให้มันเท่ากันนะครับจับให้เท่ากัน พอได้เท่ากันแล้วเราก็ mark เลยนะครับ เนี่ย เรา mark ขีดเส้นจุด เนี่ยตรงเนี้ยนะครับให้มันได้ได้กันแล้วก็ แล้วเอาไปเชื่อม เนี่ยขีดเส้นไว้ ขีดเส้น ตัวต่อนะ แล้วค่อยถอด ถอดออกไปเชื่อมนะครับถ้าเกิดสมมติว่าได้ไม่ทำอย่างเงี้ย มันจะเข้ารูเข้านี่มันไม่ได้ เนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะบิด ลักษณะนี้เนาะ การเชื่อมต่อท่อ ไอเสีย มอเตอร์ไซค์เนาะ โอเคครับ เดี๋ยว พันน้ำพองก็จะไปเชื่อม นะเพราะว่าได้มากไว้แล้ว นะครับ อ่า ตอนนี้ประกอบโครงเสร็จแล้วนะครับ ประกอบโครงเสร็จแล้ว ลองสตาร์ทแล้วนะครับเมื่อกี้ โอเคสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ อ่า โอ้ หลายวันอยู่นะที่ทำอยู่เนี่ยนะครับ ทำวันละเล็กละน้อยนะครับ ไม่ได้ทำ วันรวดเดียว ทีนี้เราก็จะมาประกอบชุดสีนะครับ สั่งชุดชุดสี นี่ เออ ชุดสีเดิมนะครับผม สองพัน กว่าบาท สีเดิมๆเลยขาวดำ นะครับ แต่มันเป็นพลาสติกนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ อันเก่าเดิมๆมันอาจจะเป็นไฟเบอร์หรือเป็นอะไร ก็ดีอยู่ โอเคนะครับ ถือว่าโอเค รถยี่สิบกว่าปีเราจะมา เอ่อ modify นะครับ ให้มันเป็นรถใหม่เหมือนเดิมนะครับ รถดั้งเดิม เดี๋ยวเรามาประกอบชุดสีกันนะครับ สวยงามแค่ไหนเดี๋ยวตอนจบก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม และแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ สำหรับเจ้า โซนิก นะครับ ยี่สิบ กว่าปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กว่าจะเสร็จได้นี่ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับ เพราะว่าเรา มัน ไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ว่าอยาก อยากจะทำ นะครับ ก็สภาพก็ออกมาก็โอเคอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่พอดูได้นะครับ นี่นะครับ พวกไอ้โครง พวกโครงพวก อ่า สวิงอาร์มพวกล้อ ใช้ไอ้ สีทนความร้อนครับพ่นครับ นะครับ แต่ถ้าเกิด สมมุติว่าท่านไหนที่จะเอาสี ที่ดีกว่านี้ก็ หรือว่าที่ทนกว่านี้ก็ แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับ แต่พันน้ำพอง คิดว่าสีทนความร้อนมันน่าจะ อยู่ได้นาน อยู่ได้ทนก็เลย ใช้สีทนความร้อนพ่นนะครับสีเงินแล้วก็สีดำสองสีนะครับ นะแต่ที่แน่ๆก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ถ้าเกิดมือใหม่ เออ อยากจะทำอยากจะถอด นะครับต้องถ่ายรูปทุกช็อต นะครับ น็อตทุกตัว ทุกจุดนะครับ ต้องใส่ถุงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไว้เลยนะครับน็อตอย่างสมมติว่า น็อตไฟช่วงไฟเนี่ยไฟหน้าไฟหลังก็แยกต่างหากเลยใส่ถุงไว้แล้วก็ หนังยางมัดไว้นะครับหาถุงน้ำจิ้มก็ได้หรือว่าถุงไอ้ ไอ้นั่นนะครับถุงเล็กๆอ่ะถุงอะไรก็ได้ใส่น็อตเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไว้ น็อตอยู่ชุดไหนชุดไหนชุดไหนนะครับ แล้วเราก็จะทำงานง่ายขึ้น จะไม่หลงนะครับ ไม่งั้นหลงแน่นอนนะครับ อันนี้จะต้องได้ไปทำ ทะเบียนใหม่นะครับ เพราะว่า สิบกว่าปีแล้วรถคันนี้ที่ถอดออกจากพ่วงข้างนะครับ สภาพตอนแรกก็ ดูจากรูปนะครับ มันไม่มีสภาพแล้วเพราะว่ากาบเกิดมันแตกหมดแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรเลย นะครับ ตอนแรกก็คิดว่า จะปลดระวางเอาไปเอามาก็ ลอง ทำขึ้นมาพอได้ขี่ นะครับ ถ้าเกิดซื้อใหม่นี่ ต้องมีเจ็ดแปดหมื่นนะครับ กว่าจะผ่อนจบนะครับ ก็เลยเอาเอา ตัวนี้แหละ ตัวเดิมเรานี่แหละนะครับ ก็ยังสวยอยู่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ซื้อชุดสี มาเปลี่ยนใหม่พ่นโครงพ่นอะไรใหม่ขึ้นมาก็โอเคนะครับ แต่โซนิกนี่ฉายาเลยนะครับ อันดับหนึ่งคือ สตาร์ทติดยาก <laughs> นี่ปัญหาเลย ปัญหาหลักเลยนะครับ เจ้าโซนิกเนี่ย แต่ความแรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลูกโตแรง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ ไอ้นี่เรื่องทะเบียนนะครับ เพราะว่า เราต้องไปคืนทะเบียนแล้วก็ส่ง เรื่องไปขอทะเบียนใหม่นะครับ เพราะว่าทะเบียนนี้มันขาดหลายปีแล้วนะครับ โอเคนะครับในคลิปหน้าเจอกันนะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามและก็รับชมด้วยนะครับ พันน้ำพองครับสวัสดีครับ